เกิดดราม่าร้อนแรงนะฮะในโลกออนไลน์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถึงการเดินทางไปทำบุญของผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอไปทำบุญที่ไหน เธอเดินทางไปทำบุญวันเด็กนะครับ ที่หมู่บ้านแม่เกิบอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหมู่บ้านนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 300 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ไปบริจาคแผงโซลาร์เซลล์และก็โทรทัศน์จอยักษ์ให้กับเด็กๆมูลค่ากว่า 500,000 บาทนะครับทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของเธอนะฮะบางส่วนก็ชอบในการกระทำของเธอ ในขณะที่บางส่วนก็พูดในทำนองที่ เหมือนกับว่าเธอไปสร้างภาพประมาณนั้นนะฮะ ทำให้ผู้หญิงคนนี้นอกจากจะดังอยู่แล้วในวงการขายของออนไลน์ เธอก็ยิ่งดังหนักขึ้นไปอีกนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเธอกันนิดหนึ่งว่าเธอเป็นใครนะครับ เพราะว่าหลายๆคนในที่นี้ก็ยังไม่รู้จักว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรและเธอมีฉายาชื่อว่าพิมรี่พายนะฮะ หรืออาจจะเรียกชื่อเต็มๆนะชื่อเต็มๆของเธอก็คือพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์นะฮะเธอเป็นทั้งยูทูบเบอร์เป็นทั้ง beauty blogger นะชื่อดังนะฮะที่สำคัญคือเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายเก่งมากๆเลยทีเดียว นะตอนนี้เธออายุประมาณ 30 ปีนะครับเกิดที่จังหวัดนนทบุรีเป็นลูกครึ่งนะลูกครึ่งคุณพ่อเป็นชาวชุมพรคุณแม่เป็นชาวนครศรีธรรมราชนะครับ เดิมเธอชื่อว่าจิตราสนองเกียรติแล้วก็เปลี่ยนมาหลายชื่อไม่ว่าจะเป็นปิยนุชพิมพันธ์ปวริพัฒน์สลันรัตน์ตอนนี้ก็ชื่อล่าสุดก็คือพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์นะฮะ เธอเป็นศิษย์เก่า โรงเรียนวัดเจ้ามูลกรุงเทพมหานครนะแล้วก็เป็นคนที่ชื่นชมลายสักมากนะเพราะนั้นเธอก็จะมีลายสักอยู่ตามตัวของเธอนะ ตอนนี้ก็มีลูกแล้วนะชื่อฟาเดลอายุ8ขวบแล้วก็โซเฟียอายุ5ขวบเป็นลูกคนละพ่อนะครับเธอเปิดเพจไลฟ์สดขายสินค้าขายทุกอย่างพิมรี่พายขายทุกอย่างนะครับมีผู้ติดตามหลายแสนและมีช่อง YouTube ผู้ติดตามเป็นล้านเลยนะครับ แล้วมีตั้งบริษัทพิมรี่พายคอสเมติกนะและยังเป็นนักร้องชื่อดังนะเพิ่งปล่อยซิงเกิลออกมาชื่อเพลงอย่านะคะซึ่งมียอดวิวใน YouTube กว่า 24 ล้านวิวนะเร็วมากนะครับ แล้วก็เพลงนี้ก็โหติดหูจริงๆนะครับ การที่เธอได้มีโอกาสไปช่วยเด็กดอยนะฮะ หลายคนก็ชื่นชมว่าทำดีแล้วแต่บางคนก็มาโจมตีว่าเธอสร้างภาพเพื่อหวังยอดขายนะฮะ อ้าว รู้จักกันคร่าวๆแล้วมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะหรือว่าอยากจะให้กำลังใจกับคุณพิมรี่พายก็มาคอมเมนต์กันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ